สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นับถือหัวใจผู้หญิงคนนี้ เผยสิ่งที่เบลล่ายังเก็บไว้หลังเวียร์ ลบภาพคู่ทิ้ง นับถือหัวใจ เผยสิ่งที่เบลล่าราณียังเก็บไว้หลังเวียร์ ลบภาพคู่ทิ้ง หลังจากที่คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชายในอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อย ล่าสุดเบลล่าเปิดใจหลังถูกถามถึงข่าวลืออดีตคนรักเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมแต่งงานกับสาวนอกวงการ เธอตอบแบบชิลๆยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็มีแต่ความปรารถนาดีให้เสมอ ยินดีกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ล่าสุดเวียร์ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่อง ไอ จี ของเวียร์พบว่าลบรูปคู่เบลล่าไปหมดแล้วเหลือเพียงไม่กี่โพสต์เท่านั้น ในแคปชั่นในโพสต์ที่เหลืออยู่ระบุว่าเราแค่อยากให้ความทรงจำของเราเป็นสิ่งที่จับต้องได้และมันคงดีมากขึ้นไปอีกถ้าหากเราได้ร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องราวการเดินทางนี้ไปด้วยกันกับหลายๆคน และหากเข้าไปส่องใน ไอ จี ของเบลล่านั้นจะเห็นได้ว่ารูปที่ถ่ายคู่กับเวียร์ยังไม่มีการลบออกไปยังคงเก็บไว้ในความทรงจำแม้ตอนนี้จะเหลือเพียงสถานะพี่น้องซึ่งเชื่อเหลือเกินค่ะว่าตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาของทั้งคู่นั้นย่อมมีอีกหลายเรื่องราวที่ทั้งคู่จะจดจำไว้อย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ